สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ปณิธาน เรืองศรีวิทย์จาก C&B Clinic ครับ การบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาหรือการออกกำลังกาย จริงๆแนะนำให้รีบมาพบแพทย์ครับ เนื่องจากว่าเราไม่สามารถทราบได้ว่าการบาดเจ็บเนี่ยรุนแรงมากน้อยแค่ไหน หากปล่อยทิ้งไว้เป็นเวลานาน อาจทำให้การบาดเจ็บเป็นมากยิ่งขึ้นครับ สำหรับการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาหรือการออกกำลังกาย วิธีการปฏิบัติเบื้องต้น ง่ายๆ คือการประคบเย็นครับ ไม่แนะนำให้ประคบร้อนเนื่องจากว่าถ้าเกิดประคบเย็นเนี่ยสามารถลดอาการบวมลดอาการปวดได้ หากไปประคบร้อนอาจมีอาการบวมอักเสบมากยิ่งขึ้นครับ การรักษาอาการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาหรือการออกกำลังกาย อย่างแรกคือการพัก ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณมีการบาดเจ็บหลังจากคุณเล่นกีฬาควรพักจากการเล่นกีฬาครับ อย่างที่2คือประคบเย็นหลังจากการมีอาการปวดหรืออาการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาครับ อย่างที่3คือถ้าเกิดมีอาการบวมควรยกบริเวณส่วนนั้นให้อยู่สูงเหนือระดับหัวใจ